ครับดีใจกับ FC ผมด้วยนะครับ ที่ผมบอกครับมีทั้ง2มีทั้ง7ครับ0ครับ นี่ผมบอกแล้ววันนี้ครับ นี่แหละเลขออก709ออกรถผมจริงด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ ดีใจกับ FC ทุกคนนะครับ ถ้าซื้อตามที่ผมบอกนะครับงวดก่อนก็อย่างนี้แหละครับออกรถ มอไซค์ที่มารีวิวนะครับ ขอบคุณปู่ย่าศรีสุโธด้วยนะครับ ย่าศรีสุโธให้เลขให้รางวัลให้โชคนะครับ วันนามาอีกเด้อครับผม ไทยสั่งไทยกัน แล้วผมชินะ ถือไว้ แต่ก็วนๆไปทั้งคนเด้อ ครับรถว่าหวยรางวัลที่1ออกเลขผมแล้วครับ ดีใจกับ FC ด้วยนะครับ ทุกคนที่ ซื้อหวยตามที่ผมบอกนะครับ
ถูกบ่
ครับ เลขนี้งวดก่อนก็อย่างนี้เลย
แฮ่
นี่งวดก่อนก็อย่างนี้เลย
ให้มันถูกตัวนี้คันหมุนเด็กซื้อนี่
ดีใจด้วยนะครับนี่หลายงวดแล้วรถผมนี่คันนี้หลายงวดแล้ว
ถูกบ่ล่ะ
ดีใจ FC ด้วยนะครับ
709
งวดหน้าก็
บ่ก็ซื้อมันก็ต้องซื้อ
ใครถูกก็อย่าลืมมาแบ่งผมด้วยนะครับงวดหน้าก็มาหาอยู่นะครับเพราะว่าปู่ย่าศรีสุโธด้วย
7007 9009
ก็ขอให้ร่ำรวยซื้อหวยถูกนะครับผม ครับผม ก็ระวัง